ที่บ้านพ่อจำค่ะ
ครับผม
หมายเลขที่หนึ่งศูนย์สองค่ะโอ้ตัวนี้
มื้อนี้เพิ่นก็พวกกันมหาเฮงเนาะมหาเฮงกับบันเทียบหนึ่งหกหามา
อ่าฝาก เอฟซี พ่อจำ
เออเป็น
คุณศิวรีจันเพ็งค่ะกับคุณอัมพรสูตรใส่
เออ เพิ่นได้มาร่วม สร้างน้ำทำบุญเฮ็ดกำแพงวัดนี่ล่ะ
ค่ะ
บางหันกับพาพวกกันแอดมินไปเบิ่งแล้วกำแพงบ่นี่แล้วก็สิไปใส่กำแพงให้เพิ่น
โอ้ กำแพง โอ้กำแพงเนาะค่ะเนาะพ่อจำ
เออกำแพงเดี๋ยวนี้สร้างก็เฮ็ดอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
สร้างพวกเฮ็ดกำแพงเพิ่นมาร่วม
อื ม
เออ
อืม
อืม
ค่ะค่ะคือร่วมสร้างกำแพงน้ำ
ร่วมสร้างกำแพงหั่นล่ะเพราะว่าเฮ็ด
พ่อจำนะคะ เอาไปร่วมบุญน้ำพ่อจำค่ะ
ให้ว่ามาทำบุญ
ค่ะ
ก็ขอให้บุญกุศลที่เพิ่นได้มาร่วมบริจาคสร้างน้ำทำบุญมื้อนี้ก็ขอให้ บุญกุศลจงนำตอบสนองให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกปักรักษาความเจ็บอย่าได้ความขายายมี ให้ลำลำได้รวยให้มีโชคมีลาภทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกเด้
โอ้สาธ
อ
สาธุ
ให้อยู่ดีมีแรง
ุ
อืม
ให้ปูน้ำรักสมรักษาเนาะ
เฮงเฮงเฮง ทุกวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งปู
อืมอืมซึ่งวันที่หนึ่ง
ปูเน้นเน้น
เออเออ
ปูเน้นเน้น หนึ่งกับสิบหก
ที่เมื่อวานนี้เมื่อวานที่ไปเอาอยู่ต้นตะเคียนแล้วผมก็ไปเขียน
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองมหาเฮงภาพมวลนะครับเนาะ มหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน
ที่แล้วก็เขียนแค่เจ็ดสองใส่นอก
นะครับเนาะ
หนึ่ง
ปูผาแดงครับผม
เจ็ดสอง
ค่ะ
ต่อเมื่อวานนี้แหละ มันจะได้ มันจะได้จะได้ง่ายๆแล้วตอนนี้ หนึ่งเก้าเจ็ด
ใช่หรือเปล่าไอ้
อันนี้เจ็ดหกเก้า อยู่ต้นตะเคียนเจ็ดหกเก้า เพราะฉะนั้นเลขสามตัวก็มี
เออขออนุญาตถามค่ะเอ่อต้นตะเคียนใช่ค่ะปู
ต้นตะเคียนหินครับอยู่หน้าพ่อจ้ำครับผม
ต้นตะเคียนหินนะคะท่านผู้ชมโอ
โอ
ไม่ได้ไปที่หน้าเพิ่ลินครับโอ้ลงเลย
้ เพิ่น
ไต่มาจากต้นตะเคียนหินหาเจ็ดหกเก้าค่ะ
คือเพิ่นไปขอโชคนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม ที่เพิ่นให้มาอยู่ต้นตะเคียนหินก็คือ มันตรงกัน
<laughs>
เดี๋ยวก็เขียนใหม่ ล่าง
ล่าง
เมื่อวานก็ออกไปแล้วเจ็ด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 ศูนย์เจ็ดออกฮานอย
อืม
โอ้น้อยนะครับเนาะ
ครับออกฮานอย บันนี้ล่างอยู่ต้นตะเคียนเพิ่นให้แปดหนึ่งก็แปดสาม
ตะเคียนมองเก้านี่เนาะค่ะปู
ครับ
ค่ะ
แปดหนึ่งแปดสามเขียนไว้เพื่อเพิ่นมาร์กตัวใดวันนี้สิขออีกตัวหนึ่ง
แปดหนึ่ง โอ้
คือสุดท้ายให้เพิ่นเน้นให้คือล่างกับบนพอได้แล้ว แค่นี้แหละที่รวมๆมันตรงกันก็ไม่ต้องอันนั้น
เน้นอีก ค่ะ
นี่เป็นบนเป็นล่างอันนี้คือล่างอยู่ต้นตะเคียนหินเนาะ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดสาม อันนี้ดอนปุตา
อันนี้ขอที่ดอนปูเนาะค่ะเนาะ
ครับผมอันนี้เมื่อวานนี้
ได้
แต่
ได้สี่หนึ่ง
ไปซี่หนึ่งตัวเดียวโคโลมา
ครับ
เมืองเกิ้ง
ให้
ครับ
โอ
วันนี้จะขอ้ย้ำอีกครับเป็นว่าตัวไหนเพิ่มอีกเป็นตัวรองก็จบอันนี้คือแล้วเลย
อื ค่ะ
อันนี้ก็ได้ละตรงแล้ว
อีกสักครู่บ่ค่ะ จะจะขออีกครั้งหนึ่งโอ้ครั้งสุดท้าย
ครับจังหน่อยครับให้เป็นลำถวาย อันนี้เพิ่นแยกเอาเอาไปพิจารณาเอาเอง
ค่ะ ผู้ใดมัก
ครับผม มีเจ็ดหก แยกเอาได้อยู่แล้วครับเนาะแยกเอาเออนี่แหละเจ็ดเจ็ดเพิ่นแยกเอาเอง
ครับผม
เจ็ดหกเก้า
ครับ อันนี้
ต้นตะเคียนหิน
ต้นตะเคียนหิน
ครับ
อ่ะหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนี่เลยครับปู
หนึ่งก็เจ็ดดอนปุตาหนึ่งเก้าเจ็ดกับสี่หนึ่งดอนปุตา
โอ
โอ้
ตอน้เช้า
ค่ะ
ที่เพิ่นให้มาวานนี้อยู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดบอก
โอ้ยหมด
ค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ด
หมดหัว
เจ็ด หนึ่งเจ็ด แต่มันออกไปแล้วเหรอวะ
ออกแล้วก็ออกอีกครับปู
ออกห้าน้อยเจ็ดเจ็ด
นี่นะจึงให้เพิ่นเขียนงามๆให้เพิ่นดึงออกเอาบัดนี้มันจะได้สรุปเท่าไหร่เท่าไหร่ตัวใดตัวใด
ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังแต่งตัว
ถ้าลงปุ๊บถ้าตัวใดเด่นคือจะได้วงไว้บัดนี้
ค่ะ
ล่างตัวไหนบนตัวไหนเขาจะได้วงให้
กล้องอาจจะบังมือมืออาจจะบังกล้อง
ก็คืออีกรอบนึงเนาะค่ะปูเนาะอ่าแอดเข้าใจแล้วค่ะ
ครับครับครับอีกรอบหนึ่ง ครับ
อันนี้ที่แน่ๆอยู่ที่ดอนปู่ตานะคะท่านผู้ชม
ครับดอนตุตา
อ่าหนึ่ง หนึ่งตุลาคมหนึ่งเก้าเจ็ดค่ะพี่น้อง
กับสิบสี่
กับ
สี่หนึ่ง
กับสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งล่าง
ปูหลุดปากแล้วหนึ่งสี่
อืม
แต่นี่เป็นอ่าตะเคียนหินค่ะ
โอ้อัน คนนั้นคือบอกกินน้ำมูเนาะซื้อยังบอกคนนั้น
แต่เพิ่นจะสรุปให้อีกอยู่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะปูว่า
มนคือบอกกินข้าวมน
ค่ะ
ครับผมเนาะ
ว่า
นี่คือลางมาเอง
หนึ่งเก้าเจ็ด
อ่าตอน
คือ กับ
ขอที่ดอนปูตา
สี่หนึ่งขออยู่ดอนปูตา
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ
เมืองเกิ้งชัด้เจ้า
ก็คือได้บนได้ล่างได้สามตัวเนาะครับได้สองตัว เนาะครับเนาะสำหรับอ่า
ค่ะ
เนาะครับเนาะเฮ้อเฮ้อ
แนวทาง
อ่า
อ่า เจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้าพี่เฮฮามาจากตะเคียนหินนะคะ
ใช่ ใช่
มาจากตะเคียนหินนะครับเนาะ
อ่านี่ค่ะขอ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจะ
มันก็ซ้ำตัวเดียวกันนะพี่น้อง
เดี๋ยวปูจะแยกให้อีกอยู่ อีกรอบนึง
เก้าเจ็ดนะครับเนาะอันนั้นก็เก้าเจ็ดคือกันเจ็ดเก้า
ค่ะ อ่า ตัวเล็กๆนี่ก็คือตะเคียนหิน
หกเก้า
ตะเคียนหินนี่อยู่ไสนี่ฮะ
ตะเคียนหินก็นั่นแหละอยู่ที่ตรงเมื่อวานนี่แหละ
อืมอยู่ไสละตรงเมื่อวานน่ะ
ที่ดอนเอ่อที่ภูมิปู่ดำ
โอ
ห้น้าพ่อจำ
นาปู่จ้ำ เอาแยกเลยค่ะเด้อ
เขียนไว้ก็ได้ให้ง่ายเขียนแยก
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูพาแดงจะเขียนให้อีกเนาะค่ะเนาะ
อืม
ผมเขียนบ่งาม
ไป <laughs>
ตัวหนังสือบ่งาม
คัดเอาพอดีรวยได้อพี่น้อง
อ่ะ เอาพอดีรวย
ครับผม
ดอนตุตาหนึ่งเก้าเจ็ด
อ่า
หนึ่งเก้าเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ เลขล่างคนเขียนให้สี่หนึ่ง
อ
ครับผม
เออืแล้ววันนี้อยู่ต้นตะเคียนเจ็ดหกเก้า
ม
ครับ
ค่ะ
ว่าหนึ่งเจ็ดมันก็ตรงกันเก้าเจ็ดมันก็มีแล้วก็อยู่ในนั้นแหละเก้าหนึ่งออกไม่กี่ตัวดอกเนาะ
ครับผมครับผม ครับผม
ค่ะ
เออถ้าดึงออกมาตัวหนึ่งที่ยังไม่ดึงออกมาแค่เจ็ด หกแค่นั้นแหละ
อ
มันเลยจื
แค่นี้
ม
ะ เอาเลขล่าง
ค่ะ
จะขออีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
ขอเลขล่างอีกสองตัว
โอ้
ตัวเด่น
เอ่อที่ที่
ค่ะขอตัวเด่นอีกสักครู่
ขอตัวเด่น
ตัวเด่นตัวตัวทุกอย่างอะไรจะได้วงกลมให้
เอ่อ
ค่ะ
ตัวเด่นตัวหนัก
ค่ะ
เนาะครับเนาะคันมาตรงกันกับ
เปี่ยงเลยมาให้
เอ่อเตรียมเฮล่วงหน้าไว้เลยพี่น้องเด้อ
อื ม
อืม
ปลาผักบุ้งถือว่า
อืมสิบปีจะมาพอเที่ยนึงได้ครับเด้อ
อ่า ค่ะ
ตามนั้นครับผมเนาะเรารอติดตามไปน้ำกัน
ค่ะ
เพิ่นสิมาเน้นให้ตัวใด
มาล่ำพัดจิมาล่ำเดี๋ยวสุดท้ายบัดนี้
เนาะครับเนาะเพิ่นสิมาเน้นมาย้ำให้รอลงบรรยากาศไปน้ำกันครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแห่งพามวล ช่องมาแห่งมวลซืนนะครับเนาะ เมื่อนี้ปู่พระแดงเพิ่นมาร่ำถวายนะครับเนาะมาขอโชคขอลาภ ที่เกาะแก้วนครนะครับเนาะอยู่บ้าน พระจำดอนปู่ตาเนาะครับเนาะ
คือไฟแท้
เมื่อนี้เพิ่นมาร่ำขอโชคขอลาภเด้อพี่น้องเด้อหลังจากอ่า ว่านนี่เพิ่นไปขอ อยู่ดอนปู่ตาเนาะครับเนาะ ได้มาแล้วแต่ว่ามื้อนี้ เพิ่นสิมาย้ำให้อีกว่า สิได้เอ่อ ลงทุนตัวใดเพิ่นจะมาย้ำให้อีกรอบแล้วครับเด้อ สำหรับตัวเลขที่เพิ่นให้มานะครับก่อนหน้านี้ก็คือ นะครับเนาะหนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งนะครับเนาะ อ่าแล้วก็เจ็ดหกเก้านะครับเนาะ ตามมื้อนี้ นะครับสำหรับมื้อนี้ปู่เพิ่นสิมาย้ำให้อีกทีหนึงว่าสิเน้นให้ตัวใดเนาะครับเนาะ รอเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับสำหรับอ่า มื้อนี้นะครับ ปู่ผาแดงมาครับผมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้องเด้อ รอเบิ่งนำกันครับผมเนาะ รอเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิมาเน้นให้ตัวใดย้ำให้ตัวใดเนาะครับเนาะ
วงกลมแล้วครับแปดหนึ่งครับ วงกลมสี่หนึ่งโคโลครับ สี่หนึ่งล่างตัวเดียวโคโลครับ วงกลมสี่หนึ่งล่างโคโลครับ
ครับผมมีแปดหนึ่งกับสี่หนึ่งนะครับเด้อที่ปู่เพิ่นเน้นให้ครับผม เอาตามนั้นครับ
เอาไก่แล้วครับ บนแปดสองครับ เน้นเน้นเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งครับ วงกลมให้ครับเจ็ดสองครับ วงกลมให้แล้วครับเจ็ดสองบน กับเจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดหนึ่งสี่หนึ่งครับเน้นเน้นให้หน่อย ล่าง วงกลม ใหญ่ๆหันคือสี่หนึ่งครับวงกลมใหญ่ๆเลยครับ ศูนย์สองตัวรองครับศูนย์สองตัวรอง เอาพี่น้องกตีลังกาเบิ้งเอาเด้อครับเด้อ ผู้ใดก็ได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะสำหรับผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังครับผม ก็คือ อ่าปูนะครับเนาะปูผาแดงเพิ่นมาล่ำถวายมื้อนี้นะครับเนาะ ก็คือที่เห็น อ่าเน้นสี่หนึ่งนะครับเนาะ สี่หนึ่งนะครับเนาะ เน้นเพิ่นมาเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับ แนวทางที่แอดมินหามาฝากได้พี่น้องเด้อ อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผมเนาะ เอาตามนั้นครับผมเดี๋ยวรอเบิ่งตัวเลขพร้อมกันครับ
ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ไปเมื่อวานนี้คือก้นตะเคียนก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แล้วก็ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับเนาะ มานี่มาเอาอีกอ่ะมาตรงกันอีกครับเนี่ยคือหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดเพราะฉะนั้นเลขเด่นคือ สองกับหนึ่ง นะครับเด้อ เลข ล่างนี่แหละคือว่า ได้สิบสี่แปดหนึ่ง สี่หนึ่งแปดหนึ่งนาะครับเนาะลองศูนย์สองก็มีแค่สามสี่ตัวเนาะครับเนาะ แต่ว่างวดเที่ยวนี้นะครับวันที่หนึ่งอย่าทิ้งหนึ่งอย่าทิ้งสองติดท้ายไว้ด้วยครับเด้อ
อย่าถิ่มหนึ่งอย่าถิ่มสองนะครับ
เพราะว่ามันโกงกันนะครับโกงกันหลายที่ท้ายครับ
ท้ายนะครับ
ใช่นะครับ
ท้าย ครับ
ท้ายอย่าทิ้งหนึ่งสองนะครับ
เลขที่ยืนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอมาด้านนี้แป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เจ็ดกับหนึ่ง
อ๋อเด่นเจ็ดกับหนึ่งค่ะ
ครับเลขแล่นเลขวิ่ง
เดือนเจ็ดกับหนึ่ง ปู เส้นข้างนี้จังน้อยหนึ่ง
เออ
ตรงๆค่ะค่ะ
ครับครับครับโอ้ครับครับขอบคุณ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เจ็ดกับหนึ่งผมให้เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์แต่ก่อนให้เก้าสิบห้าเก้าสิบห้าเนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ผมก็จะให้ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
โอ้โห
โอ้
โอ้ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ร้อยเจ็ด
หนึ่งครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิบเอ็ด
เออ
เกินร้อยค่ะ
ตรงกับเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
จะมาได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับเด้ออันนี้ก็เป็นเฉพาะของตัวเองนะครับเนาะเป็นของ
ค่ะค่ะ
ค่ะร้อยเจ็ด
พิจารณาบ่ให้งมงายให้ไปเสี่ยงลอตเตอรี่ดูนะครับเนาะเราก็บ่เห็นขอเพิ่นได้มาอย่างนี้งวดเมื่อกี้ผมก็ได้อยู่แต่ละวานเฮให้กันนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่าตอนนี้ผมชอบก็คือท้ายหนึ่งท้ายสอง
ท้ายหนึ่งท้าย
ถ่าย
ท้าย
สอง
ท้าย
หนึ่งถ่าย
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ท้ายสอง
ท้าย
ครับ
ครับ
สอง
ที่ไปล่ำมาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มาจับพิจารณาอยู่ในนี่
ค่ะ
แต่ว่าประกันบ่กับตัวเองกับมันใจให้เก่าแหละครับ เนาะแต่ก่อนเก้าสิบห้า
เกินร้อย
เกินร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
อืมร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เออ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่อยู่ในนี่แหละ คันว่าเบิ้ลถ้าชอบก็คือเมื่อวานไว้อยู่คือหนึ่งเอ้ยหนึ่งเจ็ดเจ็ด ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้ครับเด้อ เลขท้ายเพื่อได้ครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ
อันนี้ก็ซื้อเลขท้ายไว้ก็ได้ครับเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งกลับไปกลับมาอยู่ในนี้แหละเก้าหนึ่งบไดเขียนไว้ก็มีเขียนไว้อยู่เนาะ
สังเกตด้วยค่ะ หน้าสมุดที่เขียนกับเจ็ดเจ็ดเด้อค่ะหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเป๊ะบ่
ครับ ครับ อ่านี่มีเออเจ็ดสิบเจ็ดกับ เจ็ดหกเออนี่
ค่ะ
ครับเจ็ดหกนี่บไดดึงก็ให้เพิ่นดึงออกเลยครับเด้อให้เพิ่นดึงออกไปแน่ก็ได้เจ็ดเก้าหก เจ็ดหกแค่นี้แหละครับเรียกมีเท่านี้ให้ไปไปเขียนแล้วพิจารณาออกไปล่างบนเท่านี้ก็สรุปสุดท้ายแล้วครับเนาะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญที่ใครได้ดูขอให้เบิกบานจิตใจเบิกบานไม่ทุกข์ ก็เป็นบุญเป็นกุศลถ้าเราทุกข์เราเศร้าคือความทุกข์ความเศร้าทำให้เราเกิดสิ่งไม่ดีไม่งามถ้าเราเบิกบานโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มาถึงเราเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคู่ทุกคนเก้าดีสิบดีเออคือเก้าครับเด็กอะ เกินร้อยมาเที่ยวนี้เนาะครับเนาะเกินร้อย
ค่ะ
ค่ะเที่ยวนี้เกินร้อยค่ะ
มั่นใจมาก
เอามั่นใจมาก
ครับแต่ก่อนมีแต่ขนาดเข่าสามตัวกันยังเก้าสิบห้าเนาะครับเนาะ สองงวดสามงวดมันเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเกือบสองร้อยค่ะ
เออฟังฟังไว้นำในเด้อเพื่อมีเป็นปัญหา เนาะครับร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เอาพี่น้องกับฟังไว้นะครับ
วิ่งหนึ่งกับเจ็ด
วิ่งหนึ่งกับเจ็ดครับ
ครับผม ครับท้ายสองท้ายหนึ่ง
ท้ายสองท้ายหนึ่งค่ะ
ไปสองไปหนึ่งนะครับ
ครับ ก็เหมือนเดิมอ่ะมียังจะถามอีกบ่ครับ
เนาะครับเนาะตามนั้น
มีอะไรจะถามอีกไหม
ค่ะ ปูก็บอกอธิบายรายละเอียดเมื่อทุกอย่างแล้ว
ครับไปก็แยกออกเด้อเขียน
นะครับเนาะตามนั้นครับผม
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซีเข้าใจ
งามๆให้ผมเบิ่งเด้อ
ตามที่ผมหัดที่ได้
บ่
อันนี้ล่างอันนี้บน
รับชมรับฟังนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
เขียนอันดวงเดียวเลยก็ได้ดอนปูตาก็จบไปเลยเนาะ
สวัสดีครับ